สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรวิ่งล่างสูตรสองนะคะ มาแบ่งปันกัน สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะ คำนวณไว้ให้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะคะ เราให้ไว้สองสูตรนะคะ สูตรวิ่งล่างนะคะ แล้วก็มีสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ ที่เขาเดินนะคะ ที่เขาต่อนี่ก็คือสูตรสองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกสามเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเท่ากับสิบเก้า เราก็ใส่เก้านะคะ เราได้เลขวิ่งล่างนะคะก็คือเก้า เลขที่ออกก็คือห้า เก้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเก้าล่างมานะคะแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปด เราก็ใส่แปดนะคะ ทันไหมคะ บวกเร็วไปนิดนึง ทันโทษนะคะ อ่า เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ก็คือแปด เลขที่ออกก็คือ สาม แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปดล่างมานะคะ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ เราก็ใส่ศูนย์นะคะ เราได้เลขวิ่งล่างนะคะ ก็คือศูนย์ เลขที่ออกก็คือสี่ ศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ศูนย์ล่างมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวผู้คำนวณจะบวกเลขผิดนะคะ อ่ะ ขอหยุดแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาคุยกันนิดหนึ่งนะคะ ขอตอบคอมเมนต์นิดหนึ่งนะคะ ขอตอบคอมเมนต์นะคะ ผู้ที่ถามเข้ามานะคะว่าผู้คำนวณน่ะมี มีสูตรขายไหม หรือมีหนังสือสูตรอะไรประมาณนี้นะคะ ขายไหม ผู้คำนวณเคยได้รับข้อความแบบนี้นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามแบบนี้ และผู้คำนวณก็ตอบไปว่าไม่มีนะคะ พอผู้คำนวณตอบไปว่าไม่มี เขาก็มีคอมเมนต์เข้ามาทันทีว่ามึงต้องมี ผู้คำนวณก็เลยเก็บเขาไปไว้หลังบ้านเรียบร้อยนะคะ เพราะไม่อยากจะเห็นคอมเมนต์ที่มัน ไม่โอเคนะคะผู้คำนวณก็เลยเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ งวดนี้นะคะมี สมาชิก ของเรานะคะถามเข้ามาอีกแล้วนะคะว่ามีหนังสือสูตรนะคะหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ขายไหมนะคะผู้คำนวณบอกเลยนะคะผู้คำนวณไม่ทราบด้วยซ้ำไปนะคะว่าเขามีมีหนังสือสูตรอะไรพวกนี้ขายกันนะคะผู้คำนวณไม่เคยใช้แล้วก็ไม่เคยมี บอกเลยนะคะว่าไม่มีนะคะไม่ต้องโกรธผู้คำนวณนะคะผู้คำนวณไม่มีจริงๆถ้ามีนะคะจะขายให้ นะคะจะขายให้เลยถ้าท่านอยากได้สูตรนะคะท่านก็ติดตามร้อยสูตรนะคะเพราะร้อยสูตรเนี่ยบอกสูตรทุกคลิป นะคะบอกสูตรทุกสูตรที่ได้มานะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการคำนวณของถ้วยเอ่อของ ฐานโทษนะคะของผู้คำนวณนะคะผู้คำนวณคำนวณมาจากดวงดาวจริงๆนะคะดวงดาวทางด้านโหราศาสตร์ในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานะออกรางวัล นะคะเพราะผู้คำนวณมีความสามารถมีความรู้ด้านนี้นะคะผู้คำนวณก็จึงเอามา เอามาประยุกต์นะคะแต่บอกจริงๆเลยนะคะตอนที่ผู้คำนวณศึกษาโหราศาสตร์นี้ครูบาอาจารย์ท่านไม่เคยสอนนะคะให้ไอ้เรื่องคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยท่านไม่เคยสอนเลยแม้แต่นิดเดียวท่านบอกเฉพาะ วิธีการทำนายดวงของของเราเท่านั้นตามหลักโหราศาสตร์ แต่ความสนของผู้คำนวณนี่แหละค่ะนะคะเพราะผู้คำนวณชอบนะคะชอบ ชอบ ชอบเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะผู้คำนวณก็คิดว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์กันนะผู้คำนวณก็จึงมาวิเคราะห์ นะคะวิเคราะห์ดูไปเรื่อยๆเก็บสถิติไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะคะที่ผู้คำนวณ ทำตรงนี้นะคะและผู้คำนวณก็คิดว่า อืม มันเข้าบ่อยนะคะผู้คำนวณจึงคิดจะมาทำ YouTube เพื่อแบ่งปัน นะคะเป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะเพราะว่าผู้คำนวณก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามัน มันจะมาเลขอะไรนะคะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ของดวงดาวนะคะเท่านั้นนะคะที่ผู้คำนวณคำนวณถูกนะคะก็คือความสัมพันธ์ของดวงดาวนะคะที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนมานะคะแล้วก็บอกกับเราเวลาเราทำนายดวงเราก็ทำนายจากดวงดาวนะคะของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเรา พยากรณ์ดวงถูกเราก็สามารถที่จะต้องมาหาสลากกินแบ่งได้สินานี่คือความคิดของผู้คำนวณนะคะผู้คำนวณจะมาทำตรงนี้เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะไม่ต้องโกรธผู้คำนวณนะคะว่าผู้คำนวณเนี่ย หวงนู่นนี่นั่นไม่หวงค่ะร้อยสูตรไม่เคยหวงสูตรนะคะแจงทุกสูตร ถ้าท่านดูนะคะหลายท่านก็จะบอกว่าโอ๊ย อะไรนะ หวงสูตรจังเลยทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยหวงนะคะถ้าใครตามนะคะก็จะรู้ว่าร้อยสูตรไม่หวงนะคะ อ่ะ สบายใจแล้วเรามาบวกกันต่อ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหกเราก็สิบหกนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือหกเลขที่ออกก็คือสี่ หกเพราะฉะนั้นหกล่างของเรา มานะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ เราได้วิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือแปดเลขที่ออกก็คือสี่ แปดเพราะฉะนั้น แปดล่างของเรา มานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสามนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดเท่ากับสามสิบสี่แล้วก็ใส่สี่นะคะ อ่ะเรารอผล ค่ะ เราได้เลขวิ่งล่างนะคะประจำงวดวันที่ สิบหกธันวาคมพศหกสามนะคะก็คือสี่เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลและเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรที่เราได้มาได้มาจากการคำนวณจากสถิตินะคะที่เขาออกมาแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย้ำถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสามนี้สำหรับชุดนี้นะคะ สูตรสองวิ่งล่างสูตรสองนะคะเป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะคำนวณไว้ให้นะคะเมื่อวันที่อ่าเมื่องวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะที่เราคำนวณไว้ก็คือแปดเข้ามาสี่แปดเออเข้ามาแปดสี่นะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อนะคะแต่เขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะท่านก็ใช้วิจารณญาณนะคะนี่เขาเข้ามากี่งวดคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดนี้นะคะถ้าเขาเดินต่อก็จะเป็นงวดที่หกนะคะ ค่ะ ถ้าเทปวิดีโอนี้นะคะผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชม สูตรของเรานะคะเราใช้ร้อยบนบวกด้วยสิบบนบวกด้วยหน่วยบนบวกด้วยหน่วยบนและบวกด้วยสิบล่างเท่ากับ x นะคะ อ่ะสำหรับผู้ที่สายตาไม่ค่อยดีนะคะ หลายท่านคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้อายุเยอะแล้วนะคะสายตาไม่ดีพอๆกับผู้คำนวณล่ะค่ะ นี่นะคะ หลักร้อยนะคะก็คือเลขเก้านะคะสิบหลักสิบบนก็คือเลขเก้านะคะหลักหน่วยบนก็คือเลขสี่นะคะเราบวกกันสองครั้งและหลักสิบล่างก็คือเลขแปดเป็นที่มาของเก้า เก้า แปด แปดอ่าทานโทษเป็นที่มาของเก้า เก้า สี่ สี่ แปดนะคะเป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะดูเลขสีแดงเลยนะคะ นี่นะคะ ผู้คำนวณกันที่ที่ว่าจะบอกว่าผู้คำนวณไม่บอกสูตรนะคะผู้คำนวณจะเขียนไว้อย่างนี้ทุกคลิปแล้วนะคะว่าผู้คำนวณแจงสูตรเรียบร้อยนะคะท่านผู้ใดนะคะที่อยากได้สูตรนะคะ มาเอาสูตรได้เลยนะคะทุกคลิปของเราเราจะมีสูตรให้เสมอนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบดูให้ดูแป๊บเดียวนะคะบอกแล้วก็แจงอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นท่านสามารถเก็บสูตรได้ทุกทุกสูตรนะคะค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ สิบหก ธันวาคม พศหกสาม นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ